สวัสดีค่ะ ดิฉัน สุพัชชา ม่วงปฐม Engineer PTSC ค่ะ หากคุณกำลังมองหาเครื่องมือวัดเพลาที่รวดเร็ว แม่นยำ และใช้งานง่าย Jenoptik Opticline คือคำตอบสำหรับความต้องการในอุตสาหกรรมการผลิต ด้วยเทคโนโลยีการวัดแบบออปติกที่ล้ำสมัย สามารถตรวจสอบชิ้นงานได้ทั้งขนาด เส้นผ่าศูนย์กลาง ความยาว และรูปทรง ด้วยความแม่นยำระดับไมโครเมตร พร้อมฟีเจอร์ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน และลดเวลาการตรวจสอบชิ้นงานค่ะ Opticline เครื่องมือวัดสำหรับชิ้นงานทรงกระบอก มีหลากหลายขนาดและโมเดล ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้า ตัวจับยึดชิ้นงานที่มีความหลากหลาย สามารถเลือกใช้ให้เหมาะสมกับลักษณะของชิ้นงาน โปรแกรม Tolaris Optic ลิขสิทธิ์เฉพาะของ Jenoptik ที่มีฟังก์ชันการใช้งานที่เข้าใจง่ายทำให้คุณสร้างโปรแกรมการวัดงานได้อย่างรวดเร็ว เพียงเลือกโปรแกรมการวัดที่บันทึกไว้ คุณสามารถมองเห็นจุดวัดงานที่กำหนดทั้งหมดของชิ้นงานก่อนเริ่มการวัดในหน้าต่างเดียว มีขอบเขตการวัดงานที่หลากหลายทั้งการวัดขนาด มองเห็นจุดวัดงานที่กำหนด เพียงแค่กดปุ่ม Start เพื่อเริ่มการวัดงาน เครื่องจะมีระบบ Safety Sensor อยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่ง โดยเครื่องจะหยุดทันทีหากมือยื่นเข้าไป ในขณะวัดงาน โปรแกรมจะแสดงผลการวัดของแต่ละจุดวัดงานที่ผ่านการสแกนเสร็จแล้วจุดต่อจุด โดยแสดงผลวัดงาน OK หรือ NG เป็นสีที่แตกต่าง โดยประสิทธิภาพการวัดงานที่แม่นยำและรวดเร็ว Opticline ยังถูกออกแบบให้เหมาะกับการทำงานในสภาพแวดล้อมในไลน์ผลิต และสามารถเลือกส่วนประกอบต่างๆ ให้เหมาะสมกับการใช้งานและพื้นที่จัดวางได้แบบอิสระ ค่าที่วัดมาได้นั้นแม่นยำและเชื่อถือได้ตามมาตรฐาน ใช้เวลาการวัดรวดเร็วเพียงไม่กี่วินาที มีออปชันและขนาดให้เลือกหลากหลายตามความเหมาะสม สามารถทนต่อสภาพแวดล้อมในไลน์ผลิตได้ดี
เป็นยังไงบ้างคะ มาร่วมค้นพบมาตรฐานใหม่ของการวัดเพลากับ Jenoptik Opticline ที่จะเปลี่ยนโฉมการควบคุมคุณภาพของคุณ สนใจติดต่อ @PTSC ค่ะ